จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่บอกว่ารักว่าชอบเธอมากนักนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ที่มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น หุ่นก็ก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ทำทีเป็นเสิร์ฟเป็นเบอร์เหมือนเคยที่โทเอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอเข้า จะทำยังไงดี จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น หุ่นก็ก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ทำเสียงเธอฉันเธอมันเธอที่เธออายน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ที่เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมทางข้างบ้าน จะทำให้สุดท้าย ยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนร้องร้องผ่านที่ลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
กรรมการตัดสินการประกวดหางเครื่องลูกทุ่งนะครับ ประจำที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทีมแรกนะครับที่จะขึ้นทำการแข่งขันนะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จรายการนี้ก็พร้อมแข่งขันกันเลยนะครับผม ทีมอันดับที่หนึ่งนะครับ ที่จะต้องขึ้นเวทีก็คือทีมคิดเลดี้นะครับ ของชั้นมหนึ่ง สองทับหนึ่งนะครับคิดเลดี้นะครับ เตรียมตัวเลย
เฮ้ยหน้านี้เนาะ
รายการแข่งลูบิกแล้วขึ้นเลยนะครับ
บาตั้งสื่อทีมคิดเลดี้ว่ะ
แจ้งแจ้งลำดับการแข่งขันเลยนะครับ อันดับหนึ่งคิดเลดี้อันดับสอง